ท้องลูกนิมิตนำกัน
สวัสดีครับสวัสดีนะครับผม
น้องพิมพ์ไพลอย
ตอนนี้เราก็ถึง
จากบ้านน้องร้อย
หนองคายแล้วนะครับผม เฮาฮอดแต่เที่ยงแล้วล่ะครับพี่น้อง
จ้า ร่างไหวคู่กับไหวคู่นะแต่ก็มาจำก็ดังแต่เราทั้งทาบอกว่าคนเป็นไหวคู่เด้
ถึงแต่เที่ยงแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาไป
อมาเพื่อพ่อตาเด้อบอกเพื่อมารักษางานอำเภอพ่อชีวิตเลย
ชม เอ่อคอนวอยตั้งเวทีนะครับผม เบื้องหลังนะครับ ตอนนี้กำลังพาเดินไปนะครับผม
อาเรียนเชิญเด้อคุณพ่อคุณแม่บอกข้าวว่าคนไปสามคนทั้งอบตเด้อพี่น้องมาค้ามาขาย
อันนี้บริเวณเป็นทุ่งนานะครับ ที่ตั้งสถานที่ตั้งเวทีคือทุ่งนานะครับผม อันนี้ร้านค้านะครับ พี่น้องกำลังปูสาด ตรงนั้นเป็นร้านเบียร์นะครับผม ตรงนั้นเป็นลานเบียร์นะครับ ตอนนี้กำลังปูสาดนะครับผม นี่นะครับผม กำลังปูสาดนะครับ บรรยากาศหน้าเวทีนะครับผม บรรยากาศหน้าเวทีนะครับ ตอกไว้เลยเด้อพี่น้อง
เอา ตอกไว้เลยครับกัน
ตอกไว้เลยกันลม
โพดแล้วโพดแล้วนี่มาออก
<laughs> มีการเขียนชื่อนำเด้อพี่น้อง บ่แม่นน้อยๆเดะ หลาย <laughs> นี่นะครับ โอ้ย มีฮอดเก้าอี้พี่น้อง มีฮอดเก้าอี้นะครับ จองแล้วห้ามย้าย อู้ย เก้าอี้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ การทำงานนะครับผม <coughs> อืม สาดพี่น้อง ถึงแล้วนะครับ
ต้อยคะเวทีจะถึงไหนคะ
สวัสดีครับ
เวทีจะถึงไหนคะ
เดี๋ยวมันสิยื่นออกมาฮอด ฮอดนี่ล่ะครับแม่นครับ
ฮอดคันนาบ่ค่ะ
แม่น
แม่นั่งอยู่ไหนมันสิใกล้เกินไปบ่ค่ะ
แม่นประมาณนั้นครับได้ๆ บ่ใกล้ครับ บ่ใกล้
ได้ยินบ่
ได้ได้ครับ
โอเคโอ้พอครูต้อยเราไม่ได้เอาเงินมาไว้
<chuckles>
ให้ครูต้อย เป็น เอฟ ซี อยู่นะ
อ๋อ ขอบคุณคร
กำลังใจให้คัรูต้อยตลอดเลย
บ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มันมาแล้วเด้อมัน
ครับ ครับ <chuckles> ได้ก่อนหมู่แล้วมื้อนี้ <chuckles>
จ้ามานอยู่แม่
ขอบคุณครับ
แม่เป็น เอฟ ซี แม่ติดตามครูต้อยอยู่
อ๋อครับ
ตอนป่วยกะนั่นอยู่
ครับ
ได้ดีแล้วบ่ค่ะ
ก็ดีขึ้นหลายเติบแล้วครับ ครับ แม่น
ฮอดหมองนี้เนาะ
แม่นครับ ฮอด
เป็นไรเนาะ
ครับ บ่ แม่นั่งไส
แม่นั่ง
อ๋อ ได้ครับ ได้ๆ
อ่ะ
ครับ
แม่กลับบ้านก่อน
ครับ นี่ครับ การติดตั้งเวทีนะครับผม อันนี้คอนวอยของเรานะครับ <laughs> ดูการทำงานนะครับของคอนวอยนะครับผม อันนี้คือเบื้องหลังนะครับ เบื้องหลังจะตากแดดนะครับพี่น้อง <coughs> อิหยังอะ โอ้ ว่าแม่นก่นอิหยัง <chuckles>
เอาไป
<coughs>